หนึ่งสตางค์รูทองแดงตราอุณาโลม ด้านหลังพระแสงจักร รศหนึ่งสามศูนย์ สวยๆ นับวันหายาก ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม เข้าสู่ช่องของปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญหนึ่งสตางค์รูทองแดงรศหนึ่งสามศูนย์ สมัยรัชกาล ที่หก เอฟ ซี ฮะที่ผ่านมาถ้าใครเคยเคยดูคลิปช่องของป้าป่าที่นำเสนอเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูครั้งแรกจริงๆเลยเดี๋ยวป้าป่าจะต่อยอดสตางค์รูให้ทั้งหมดเลยนะ เอฟ ซี ฮะเป็นเป็นคลิปวิดีโอประจำไปเลยเนาะ ใครเคยติดตามช่องของป้าป่าเคยเคยดูคลิปนะที่ที่ที่เคยดูคลิป ครั้งแรกเลยเนี่ยสตางค์รู เอฟ ซี ฮะเราจะพูดถึงสตางค์รูทองแดงกันไปเรื่อยๆก่อน จะได้เข้าใจง่าย เอฟ ซี ฮะสตางค์รูหนึ่งสตางค์รูทองแดงผลิตออกมาครั้งแรก สมัยรัชกาลที่ห้าปลายยุคสมัยรัชกาลที่ห้าก็ครั้งแรกเลยก็จะเป็นรศหนึ่งสองเจ็ดเดี๋ยวป้าปาจะไล่เรียบเรียงก่อน เอฟ ซี ฮะนะครั้งแรกสตางค์รูของชาวไทยเลยที่ผลิตออกมาเลยเนี่ยเป็นปลายยุคสมัยรัชกาลที่ห้าก็ยังเป็นรศ นะใช้คำว่ารศ ก็รัตนอ่า รศใช่ไหมก็ก็ก็รัตนโกสินทร์ใช่ไหมฮะนะอ่ะรศ เอฟ ซี ฮะครั้งแรกเลยสตางค์รูชาวไทยเนี่ยเป็นรศหนึ่งสองเจ็ดอันนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานเยอะเลย เอฟ ซี ฮะเนี่ยรศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยเป็นสตางค์รูรุ่นแรกของชาวไทยชาวสยามนะผลิตออกมาในปีรศหนึ่งสองเจ็ดก็ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนี่แหละ เอฟ ซี ฮะรศหนึ่งสองเจ็ดนี่แหละเป็นสตางค์รูครั้งแรกของชาวสยามชาวไทยเราเลยนะหลังจากนั้นก็ยังมี การผลิตเพิ่มออกมาอีกในรศหนึ่งสองแปด อันนี้ป้าปาเรียบเรียงให้ดูก่อน เอฟ ซี ฮะก่อนจะมาถึงรศหนึ่งสามศูนย์นะ เอฟ ซี นะโอเคเนาะอ่ะนะผลิตครั้งที่สองสตางค์รู อ่าหนึ่งสตางค์รูทองแดงก็เป็นรศหนึ่งสองแปด ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองยังคงเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าอยู่นะเนี่ยรุ่นที่สอง เอฟ ซี ฮะพอมาปาปาใช้คำว่ารุ่นเลยนะฮะนะพอมารุ่นที่สามก็ยังเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าอยู่รุ่นที่สามเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้าย เอฟ ซี ฮะรศหนึ่งสองเก้า ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นรุ่นสุดท้าย แล้วก็สิ้นสุด เหรียญกระสาบสมัยรัชกาลที่ห้า อ่ะใครจำได้บ้าง เอฟ ซี ฮะนะครั้งแรกเลยครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเป็นเหรียญกระสาบสตางค์รูทองแดงหนึ่งสตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่ห้านะ เอฟ ซี จบแค่ตรงนี้เลยนะฮะ ปอปาจะให้ดูเกี่ยวกับหนึ่งสตางค์รูทองแดงกันไปก่อนนะแต่หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าเนี่ยเขาก็จะมีห้าสตางค์ด้วยมีสิบสตางค์เนื้อนิกเกิลด้วยแต่ว่าเราเราจะไม่พูดถึงละนะเราจะพูดถึงเฉพาะสตางค์รูทองแดงกันก่อนจะได้ไม่งงอ่ะ เอฟ ซี ฮะครั้งที่หนึ่งที่ผลิตสตางค์รูก็จะเป็นรัชกาลที่ห้าครั้งที่สองรัชกาลที่ห้านะครั้งที่สามก็ยังคงเป็นของรัชกาลที่ห้า หลังจากนั้นสิ้นสุดรัชกาลที่ห้าในอรศ หนึ่งร้อยเก้าสิบอ่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เอฟ ซี ฮะก็คือหนึ่งสองเก้าใช่ไหมสิ้นสุดละ ผลิตสตางค์รูรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ห้าเลยนะ แต่หลังจากนั้นมา เอฟ ซี ฮะพอพอเริ่มเข้า สมัยรัชกาลที่หกและการผลิต เหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนครั้งแรกจริงๆเลย เอฟ ซี ฮะก็ จะมาเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์รู ทองแดงรศหนึ่งสามศูนย์ รศ เอฟ ซี ฮะสมัยรัชกาลที่หกต้นรัชกาลเนี่ยใช่ไหมปลายรัชกาลที่ห้าเนี่ยรศหนึ่งสองเก้าเนี่ยใช่ไหมยังเป็นของรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งสองเก้าแต่พอมาต้นรัชกาลที่หกเนี่ยนะก็ก็ยังคงใช้รศกันอยู่แล้วรู้สึกว่าจะใช้อยู่สองรศด้วยก็มีรศแรกหนึ่งสามศูนย์ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีรศหนึ่งสามหนึ่งอีกปีหนึ่งนะเพราะรศหนึ่งสามศูนย์สมัยรัชกาลที่รัชกาลที่หกนะก็จะตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่เพราะว่า ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามก็จะเป็นสตางค์รูรศหนึ่งสองเก้าสมัยรัชกาลที่ห้านะหลังจากนั้นเริ่มต้นรัชกาลที่หกก็จะเป็นรศหนึ่งสามศูนย์ก็เป็นพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่นี่แหละ เอฟ ซี ฮะถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย สตางค์รูรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่หก ไม่งงใช่ไหม เอฟ ซี ไม่งงแล้วปาเรียงให้ดูแล้วนะฮะไม่งงนะฮะรศหนึ่งสามศูนย์นั้นเป็นเหรียญกระสาบสมัยรัชกาลที่หกเป็นเหรียญกระสาบรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่หกนะโอเคนะไม่ใช่เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินช้างสามเสียนประมาณนั้น เอฟ ซี ฮะนะก็ก็รู้สึกว่าจะผลิตสตางค์รูแบบรศอยู่สองปีนะปีรศหนึ่งสามศูนย์แล้วก็มีหนึ่งสามหนึ่ง นะหนึ่งสามหนึ่ง เป็นเป็นเป็นอ่ายังคงใช้รศอยู่ ยังไม่เป็นปีพศหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ ถึงค่อยผลิต เหรียญกระสาบช้างสามเสียนใครเคยเห็นหนึ่งสลึงสองสลึงแล้วก็หนึ่งบาทอะไรประมาณนั้นแหละนะแต่ก็ต้องเป็นสตางค์รูก่อนสมัยรัชกาลที่หกเอาปะปาไม่ได้ดึงภาพลงโอเคนะ เอฟ ซี เนาะถ้าดึงภาพไกลก็มองไม่เห็นอีกใช่ไหมอ่ะโอเคนี่แหละ เอฟ ซี ฮะคราวนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวปะปาจะพา เอฟ ซี มาดูสตางค์รูอ่ะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่และครั้งที่ห้ เป็นปีพศอะไรเป็นปีรศอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามกัน เอฟ ซี ฮะปอปาจะพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนั้นมาดูสตางค์รูปอปาจะเรียงไว้ให้ดูอย่างนี้เลยนะแล้วมีเท่าไหร่เดี๋ยวปอปาจะเรียงเรียงเรียงดูให้หมดเลยจะให้ไปสิ้นสุดที่รัชกาลที่ ที่ที่แปดรัชกาลสุดท้ายของสตางค์รูกันเลยนะสำหรับเราจะดูสตางค์รูหนึ่งสตางค์รูทองแดงกันไปทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มแรกสมัยรัชกาลที่ห้าไปสิ้นสุดที่รัชกาลที่แปดจะมีกี่เหรียญจะมีกี่รศจะมีกี่ปีพศ คอยติดตามคลิป เอฟ ซี ฮะอ่ะ นี่มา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 เริ่มอ่ามาเริ่มต้นกันตรงนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวทางด้านราคา เอฟ ซี ฮะพูดกันไปแบบสบายๆเลยเนาะก็เอาง่ายๆเลยฮะสตางค์รูนะฮะณปัจจุบันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสตางค์รูทองแดงรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปดและหนึ่งสองเก้าสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็มาเริ่มต้นรัชกาลที่หกรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ยเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะถ้าพูดถึงทางด้านราคาณปปาจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ แล้วก็พูดถึงทางด้านราคาเลยใช่ไหมฮะหลายคนเห็นใช่ไหมว่าราคาเหรียญสตางค์รูเนี่ยตั้งแต่เผยโฉมปกติเขาก็มีมากอยู่แล้วแหละ นะ ตั้งแต่เขาเผยโฉมกันออกมาตั้งแต่ปีสองปีเหรียญที่ที่เผยโฉมกันออกมาเยอะในวงการเหรียญบ้านเราเนี่ยสตางค์รูเนี่ย เอาง่ายๆเลยฮะผ่านการใช้งานนะซื้อขายกัน ไม่น่าจะเกินเจ็ดบาทแปดบาทถึงสิบบาทผ่านการใช้งานใน เอฟ ซี พูดถึงสตางค์รูทั่วไปเลยนะ อย่างช่องของป้าปาก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากเป็นหนึ่งสตางค์รูหนึ่งสตางค์รูทองแดง เอฟ ซี ฮะป้าปาจะทำ จะทำราคาให้ตรงนี้เลยนะหนึ่งสตางค์รูทองแดง เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามศูนย์ก็เช่นเดียวกันที่ป้าปารับซื้อมาตลอดนะนะแบบรับซื้อแบบไม่เป็นทางการนะ เอฟ ซี เมื่อก่อนก็ซื้อกันแค่เหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสูงสุดไม่เกินสิบบาทแต่เคยเคยถ้าใครเคยดูคลิปที่ผ่านมาที่ป้าปาทำไว้นะฮะรศหนึ่งสองเจ็ด เฉพาะสตางค์รูทองแดงก่อนนะ เอฟ ซี รศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปดรศหนึ่งสองเก้าอ่ะคลิปนี้ล่าสุดฮะมาถึงรศหนึ่งสามศูนย์ ผ่านการใช้งานมองเห็นชัดเจนนะ เอฟ ซี ขอภาพที่มองชัดเจนนะฮะนะผ่านการใช้งานยังเห็นรศเห็นด้านหน้าด้านหลังชัดเจนเลย เอฟ ซี ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเลย เอฟ ซี ฮะจากเคยซื้อแค่เหรียญละ เจ็ดแปด บาทถึงสิบบาทคลิปนี้อ่ะเราจะต่อยอดกันมาเรื่อยๆเลยนะใครที่มีเหรียญสตางค์รูหนึ่งสตางค์รูทองแดงรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าและหนึ่งสามศูนย์ผ่านการใช้งานประปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท หากไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเหรียญหนึ่งก็จะอยู่กันที่ ปะป่าว่าเริ่มต้นกันที่ระดับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบไปจนถึงร้อยอะประมาณนั้นนะนะก็ใครมีแบบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะไม่ผ่านการใช้งานก็ต้องไม่ผ่านจริงๆนะฮะไม่ต้องไปล้างเหรียญมานะฮะเนื้อทองทองแดงนี่ไม่ต้องล้างเลยนะเอาแบบไม่ผ่านการใช้งานจริงๆใครที่มีนะฮะรู้สึกว่ารศหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยปะปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอยอดจำนวนการผลิตเขาห้าล้านเหรียญ ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเหรียญยี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละหนึ่งร้อยบาทแล้วรศหนึ่งสองแปดเนี่ยจะผลิตออกมาเยอะมาก เอฟ ซี ฮะประมาณสามสิบล้านเหรียญประมาณนี้ก่อน เอฟ ซี ฮะสามสิบล้านเหรียญก็ รู้สึกว่าปปาจะรับซื้ออยู่ที่ประมาณอ่าไม่ผ่านการใช้งานนี่แปดสิบบาทผ่านการใช้งานแล้วก็อาจจะสิบบาทบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นเพราะจำนวนการผลิตเริ่มเยอะแล้วนะ ก็เอารศหนึ่งสองแปดจำไว้นะฮะประมาณสามสิบล้านเหรียญ แล้วมาถึงรศหนึ่งสองเก้า เอฟ สี่ ฮะก็จะมียอดจำนวนการผลิตออกมาราวๆสักสามสิบแปดล้านเหรียญปปาไม่ได้ข้อมูลมาหมดหรอกว่าสตางค์รูโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีข้อมูลมาหมด เอฟ ซี จำนวนการผลิตนะบังเอิญเนี่ยปปาไปเจอไปได้ข้อมูลมาเฉยๆอ่ะมาถึงรศหนึ่งสองเก้าใช่ไหมผลิตออกมาสามสิบแปดล้านเหรียญผ่านการใช้งานแล้ว เอฟ ซี ฮะก็จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละหกสิบบาท หลังจากนั้น เอฟ สี่ ฮะจะเป็นสตางค์รูรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ยที่ปปาเพิ่งเพิ่มมาคลิปนี้นะเนาะเป็นสตางค์รูรุ่นที่สี่ใช้คำว่ารุ่นเลยนะฮะรุ่นแรกก็จะเป็นรศหนึ่งสองเจ็ดรุ่นที่สองก็จะเป็นรศหนึ่งสองแปดรุ่นที่สามก็จะเป็นรศหนึ่งสองเก้าสมัยรัชกาลที่ห้าพอมารุ่นที่สี่ใช่ไหมสตางค์รูเนื้อทองแดงหนึ่งสตางค์รูทองแดงก็จะเป็นรศหนึ่งสามศูนย์นะผลิตออกมารุ่นที่สี่ครั้งที่สี่ละ เป็นของรัชกาลที่หก โอเคไหมไม่งงเนาะอ่ะใครที่มีฮะรศ เอฟ ซี หนึ่งสตางค์รูทองแดงรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ย เป็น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 สตางค์รูที่มียอดจำนวนการผลิต ออกมาปะปาว่าประมาณสักน่าจะประมาณห้าล้านเหรียญ นะถ้าปะปาตกข้อมูลเดี๋ยวปะปามาแก้ให้เอาง่ายปะปาบอกตรงนี้ไปก่อนน่าจะประมาณน่าจะประมาณห้าล้านเหรียญ เอฟ ซี ฮะนะรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ยอ่ะใครที่มีนะฮะ จำนวนการผลิตเหล่าห้าล้านเหรียญปะปาให้ราคาเท่ากันเลยนะเนี่ยเท่ากับหนึ่งสองเจ็ดเลยรศหนึ่งสองเจ็ดสมัยรัชกาลที่ห้าผลิตห้าล้านเหรียญเช่นเดียวกันเอาปะปารับซื้อใช่ไหมผ่านการใช้งานละยี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยละร้อย ถ้าหากใครมีรศหนึ่งสามศูนย์ก็เช่นเดียวกันนะรศหนึ่ง อา หนึ่งสามศูนย์ใช่ไหมผ่านการใช้งานปะปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละร้อย โอเคเนาะนี่คือ การนำเสนอแล้วก็มาประกาศรับซื้อกันนะหลายคนอาจเข้าใจว่าสตางค์รูนั้นจะมีราคาสูงส่งระดับเหรียญละ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทที่จริง เอฟ ซี ห้าหากเหรียญปกติธรรมดานะเหรียญปกติธรรมดาเราจะเห็นว่าเราซื้อขายกันอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยหลักร้อยนี่ต้องสวยจัดไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะก็ประมาณนั้นก็ซื้อขายกันตามพี่น้องทางเว็บไซต์ต่างๆก็จะอยู่กันที่นะเหรียญหนึ่งก็ร้อยมีสองร้อยมีอะไรประมาณแล้วแต่เขาจะตั้งราคา เอฟ ซี อย่างของช่องของปาปามันซื้อแบบซื้อสดๆขายจริงๆประมาณนี้ก็ต้องซื้อมาเข้ามาไม่แพงมากนักนะก็ราคาที่ปาปาให้ไปผ่านการใช้งานแล้วราคาก็จะ drop ลงหากไม่ผ่านการใช้งานจริงๆทั้งสี่รศนี้ เอฟ ซี ฮะปาปารับซื้อก็เริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทหกสิบบาทไปจบที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะใครมีสตางค์รูทั้งสี่ลอสอ เอฟ ซี ฮะ นะทั้งสี่ลอสอนี้ลอสอหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าและหนึ่งสามศูนย์ ปอปารับซื้อทั้ง ผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านเลยโอเคเนาะก็คอยติดตามนะฮะปอปาจะพยายามฮะทำเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูเราจะดูสตางค์รูรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ห้านะวางต่อเนื่องกันไปเรื่อยของรัชกาลที่หกมีกี่ปีพศกี่รศจบจากรัชกาลที่หกเราจะมาต่อเนื่องรัชกาลที่เจ็ดแล้วก็วางเหรียญให้สิ้นสุดไปรัชกาลที่แปดเลยเราจะทำเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งสตางค์กันก่อนนะ เน้นๆก็คือหนึ่งสตางค์รูทองแดงแต่ว่าไปถึงรัชกาลที่แปดเนี่ยคงจะต้องเป็น น่าจะต้องเป็นของลายกนกแข้งสิงห์ด้วยก็คอยติดตามแล้วกัน เอฟ ซี เอาให้จบดีกว่าเอาให้จบหนึ่งสตางค์รูกันเลย เอฟ ซี จะได้รู้ต้องคอยติดตามคลิปด้วยนะ เอฟ ซี นะโอเคเนาะ ใครที่มีเหรียญหนึ่งสตางค์รูทองแดงนะรศหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าและหนึ่งสามศูนย์ ปอปารับซื้ออ่ะช่องทางการติดต่อปอปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของปอปาด้วยหากคลิปช่องของปอปานั้นดูแล้วมีประโยชน์โอเคเนาะอย่าลืมกดติดตามคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ